รถมาแล้วแท็กซี่ โอ้ยปวดจังเลย ปวดจนไม่อยากเดินอะเอาจริง เดี๋ยวให้ดู กุญแจคาอยู่ข้างในรูนะคะทุกคน เห็นไหมคะ คารู ถึงบ้านแล้วทานข้าวแล้ว จะมาเล่าต่อ เมื่อเช้าวันนี้วันพุธนะคะ เมื่อเช้าไปอีกชุดหนึ่งเป็นเสื้อของทอมมี่เนาะเป็นเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตของทอมมี่แต่กลับมาเป็นเสื้อตัวนี้ <laughs> คือที่ล็อกเกอร์ของช่อน่ะจะมีอยู่จะมีเสื้อสำรองอยู่นะคะช่อจะช่อจะใส่แบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าตอนเช้าใส่ตัวนี้ไปก็จะเก็บตัวนี้แล้วก็จะใส่ตัวนี้มาแต่ถ้าอาบน้ำอาบอะไรเงี้ยช่อก็จะมี เสื้อผ้ากางเกงในพวกอะไรอย่างเงี้ยไปสำรองไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะเผื่อเหตุการณ์แบบฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเช่นเราเป็นรอบเดือนเรามีรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีของสำรองอะไรประมาณนี้อันนี้นี่คือความเป็นช่อนะคะช่อก็จะสำรองไว้ที่ล็อกเกอร์ของช่ออ่ะมาค่ะเดี๋ยวช่อจะเล่าให้ฟัง การที่จะทำงานโรงแรมน่ะมันใจคุณต้องหนักแน่นกับงานตัวเองนะคะทุกคน หนักแน่นจ้าเห็นอะไรก็แล้วแต่ให้คิดว่ามันไม่ใช่ของของเราให้คิดว่ามันเป็นของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราอย่าถือโอกาสหยิบฉวยไปหรือว่าติดมือติดกระเป๋าไปนะคะมันจะเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองอ่า วันนี้มีสาระอ่ะมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะทุกคนเมื่อวันจันทร์อ่ะก่อนที่ช่อจะเลิกก่อนที่ช่อจะลาป่วยครึ่งวันเนาะเพราะว่าวันจันทร์ช่อไปทำงานตอนเช้าแล้วไปแบกผ้าแล้วทีนี้เส้นเส้นข้างหลังอ่ะมันยึดช่อก็เลยทำงานต่อไม่ได้เพราะว่าเราก้มไม่ได้เราเดินไม่ได้ช่อก็เลยโทรตามหัวหน้าให้หัวหน้าน่ะมารับช่อที่ห้องนะคะแล้วก็ไปส่งช่อ แล้วทีเนี้ยวันนี้นะคะวันพุธที่สิบเก้าเมื่อเช้าบอกว่าวันพุธที่ยี่สิบขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ วันนี้วันพุธที่สิบเก้านะคะ หัวหน้าถามช่อ นางนางเรียกช่อไปคุยเนาะนางบอกว่าช่อฉันได้อีเมลจากลูกค้าคนเนี้ยสองรอบแล้วแล้วก็บอกอือฮะ เอ่อ โซแล้วเราอย่างเงี้ยแล้ว เธอเห็นหมวกใบนี้ไหมอ่าโชว์ให้เราดูเราก็บอกเห็นอ่าเห็น นางก็ใส่เลยจ้ะเธอเอาไปไหนเขาส่งข้อความมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะนู่นนี่นั่นเราก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน วันจันทร์อ่ะฉันไม่สบายครึ่งวันเธอจำได้ไหมเธอเป็นคนขึ้นไปรับฉันบนห้องนางก็คิดเออใช่อ่ะปลาบูทองมาแล้วหัวหน้าช่อ <laughs> อ่ะแล้วทีเนี้ยช่อบอกว่าหมวกตัวเนี้ยฉันจำได้มันเป็นห้องเบอร์นี้เบอร์นี้ซึ่งมันตรงกับลูกค้าที่ลูกค้าส่งข้อความมานะทุกคนแต่ว่าหมวกมันไม่ได้ไปอยู่ที่ห้องของหายไงหมวกไม่ได้ไปอยู่ที่ reception ไงคือหมวกมันหายไป ช่อก็เลยบอกว่าไปถามหากับคนที่ต่องานจากช่อสิ อืม ก็คืออีกคนนึงนะคะ แล้วเขาหัวหน้าก็ไปถามคำตอบที่ได้มาคือ ไม่รู้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้จับไม่ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วมันมีกล้อง <laughs> จริง ๆ แล้วมันมีกล้องนะจ๊ะสาว อย่าให้คนประเทศเขาต้องมาประจานเลยว่า คนบ้านเธอน่ะ เป็นคนขี้ลักขี้จิกขี้ขโมยเด้อนะคะ แล้วทีนี้ช่อก็เลยบอกว่า ช่อคือปัญหาน่ะมันไม่มันไม่ได้อยู่ที่ช่อหรอกทุกคน เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าสายตาน่ะ มันไม่เคยปิด มันไม่เคยปิดบังนะคะ คือเราคิดยังไงเราเรามีความสุข มันก็จะออกมาทางตา เรามีความทุกข์มันก็จะออกมาทางตา ถ้าเราโกหกอ่ะมันก็จะออกมาทางตาเหมือนกันทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยช่อก็เลยบอกว่าทำไมไม่เปิดกล้องดูล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบ อย่างเงี้ย เออ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไป อย่า อยากได้ในสิ่งที่มันไม่ใช่ของของตัวเองนะคะ ถามว่าหมวกใบนี้ราคาแพงไหม ช่อมาดูแล้วเนาะ ช่อ search ดูแล้วหมวกใบนี้นะคะ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า โครน ถ้าเป็นถ้าตีเป็นเงินไทยเด้อก็ใบละ สองพันหกร้อย กว่าบาท ใบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นของมันเป็นหมวกที่มียี่ห้อ ก็คล้ายๆกับพวกหมวกทอมมี่หรือว่าหมวกอ่าโปโลอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นหมวกมียี่ห้อค่ะ แต่ว่าในความหมายนี้ ถามว่าฝรั่งเขาโอเคไหมเขาแคร์ไหม เขาอาจจะไม่แคร์ แต่ว่าเขาอาจจะ แต่ไม่แคร์ในความหมายของช่อคือเขาอาจจะไม่แคร์เรื่องราคา แต่ว่าหมวกใบนี้เขาอาจจะได้มา อ่าเพื่อนอาจจะซื้อให้เป็นของขวัญหรือว่าพ่ออาจจะให้เป็นของขวัญหรือแม่อาจจะให้เป็นของขวัญประมาณนั้นนะมันมีค่าทางจิตใจเนาะเขาก็อยากจะได้คืน แล้ว เขาก็ปฏิเสธไปว่าเขาไม่เห็นช่อบอกว่าช่อไม่รู้ เพราะว่าเธอก็รู้ว่าฉันเลิกงานตอนเที่ยงอ่าปฏิเสธไปแต่ปฏิเสธมาเราก็เลยบอกให้นางไปดูกล้องนะคะช่อก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นก็ดูเอ่อถ้างั้นก็เปิดกล้องดูมันที่โรงแรมมีกล้องไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย หญิง เธอก็มีลูกที่ทำงานน่ะเธอไม่อายบ่ เออเธอก็ สะกิดเขาสะกิดหัวหน้าก็ได้เออฉันเอาไปฉันคิดว่าลูกค้าไม่ต้องการนู่นนี่นั่นเธออย่ามาปฏิเสธว่าเธอไม่เห็นไม่ได้จับเธอไม่รู้ทั้งๆที่เธอยัดใส่กระเป๋าไปนะหญิงเธอบ่อายบ่ลูกสาวเธอก็เฮ็ดงานอยู่นั่น เงืดคำเดียวค่ะว่าเงืดเงืดหลาย ถามว่าสงสารเหรอไม่สงสารหรอคะทุกคนให้ให้ให้รู้นะคะว่าอย่าอยากได้ของคนอื่นเหมือจนต้องมาทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะซึ่งตอนนี้ช่อก็ไม่แน่ใจว่าหัวหน้าหรือว่าทางโรงแรมยังอยากจะได้พนักงานคนนี้อยู่ไหม อืม อย่านะจ๊ะสาวฉันมาเตือนนะคะลูกค้ามีหลายประเภทนะคะลูกค้ามีหลายประเภทมากประเภทที่แบบว่าโอเคลืมแล้วก็คือลืมเลยแต่บางคนอะตามนะจ๊ะตามจิกตามบี้โรงแรมนะจ๊ะนี่ค่ะมันมีหลายประเภทแล้วอย่างประเภทอย่างเราเราก็คือพนักงานทั่วไปอย่าเห็นของมีค่าจนต้องมาทุบหม้อข้าวตัวเองคือทำลายอนาคตของตัวเองแบบนี้นะคะ ฉันเสียใจแฮง <laughs> เห็นเพื่อนเป็นแบบนี้แล้วก็แบบว่า ก็รับไม่ได้นะช่อคนหนึงเนี่ยรับไม่ได้เออคือมันไม่ใช่ของของเราอะอยากได้ทำไมอะช่อไม่เข้าใจ แล้วก็ปฏิเสธเสียงแข็งนู่นนี่นั่นนะพอก็เปิดกล้องดูมันก็อายนะลูกสาวลูกสาวตัวเองก็ทำงานอยู่ที่นี่ เออจริงอยู่ว่าของมียี่ห้อแต่มันไม่ใช่ของเรานะจ๊ะไม่ใช่ของของเรา อืม เดี๋ยวนี้เวรกรรมอ่ะมันติด ห้าจี สี่จี จ้ะปุ๊บปั๊บตามทันเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทำกับข้าวก่อนนะคะ เห็นไหมที่ทำงานชอบปัญหาเยอะเวลา ทำงานกับกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าถ้ามันถ้าเราไม่สร้างเองคนอื่นก็จะสร้างมาให้เราอยู่ดีอะค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ทานมื้อเย็นให้อร่อยนะจ๊ะไปแล้วค่ะ